สวัสดีสมาชิกนะครับมีทรงหรถน่าใช้มาฝาก1คันนะครับคันนี้ Toyota Camry ท็อปสุดนะครับ 2.4Q ปี2002นะครับรถสวยสภาพสมบูรณ์ครับมือเดียวป้ายแดงมีประกันชั้น1นติดอยู่ด้วยครับเช็คชมดูรถที่เมืองทองธานีนะครับบริการจัดส่งให้ได้ทั่วไทยนะครับรับประกันได้รถแน่นอน139,000บาทนะครับโทรได้ไลน์ได้ติดต่อได้ตลอดนะครับ รถสวยครับหน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อเก็บงานมาทุกระบบนะครับติดแก๊หสหัวฉีด LPG ใช้งานกันได้ครบเครื่องคุ้มค่าแน่นอนนะครับบอกเลยว่าใครที่ชอบทรงหรูนะครับ2.4ก็ต้องเติมน้ำมันแพงครับฉะนั้นติดแก๊สใช้งานได้ทนทานดูแลง่ายอะไรก็ไม่แพงครับรถสวยกว้างขวางนั่งสบายออปชั่นครบครับมาหลังไฟฟ้าแอร์หลังเบาะคู่นหน้าปรับไฟฟ้าแอร์แบ็ก4ใบเทรัลล็อกแอร์แบ็ก ABS ดิสเบคครับ เช็คชมดูได้ครับกว้างขวางนั่งสบายทรงหรูดูดีมีระดับนะครับกับ toyota camry 2.4 q ตัวท็อปนะครับน้ำมัน lpg ครับเดินทางใกล้ไกลไปได้ทางบ้านครับช่วงล่างนิ่มเงียบเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ครับคันนี้เป็นรถของอู่น้องชายนะครับ เก็บงานทุกระบบครับเราเปิดอู่ครับฉะนั้นเช็คให้เรียบร้อยพร้อมใช้พร้อมขับพร้อมขายเอกสารถูกต้องนะครับ1 3 9 0 0 0บาทนะครับบริการจัดส่งทั่วไทยรับประกันได้รถแน่นอนนะครับใครไม่สะดวกเดินทางนะครับรอเช็ครถทดลองขับที่หน้าบ้านนะครับเราคัดและเช็คมาเรียบร้อยนะครับรถสวยนะครับตัวนี้ใช้งานแล้ว240,000กิโลเมตรนะครับเป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับไม่ 3- สีนะครับตัวนี้เกาะเขียวส้มฟ้าเลือกได้ตามสบายตาครับ รถสวยครับภายในใหม่ๆดูแลมาอย่างดีครับติดแก๊ส LPG ขับไกลขับใกล้ขับสบายขับเพลินใช้งานชิลๆครับติดแก๊สไปตอนไหนก็ได้ครับไม่เปลืองน้ำมันครับรถสภาพนี้นะครับนำมาฝากให้กับสมาชิกที่กำลังหา Toyota Camry นะครับติดแก๊สมาแล้วเรียบร้อยใครที่อยู่ทาง LPG ถูกใจแน่นอนนะครับขับหรูกว้างขวางนั่งสบายออปชั่นก็ครบนะครับแถมประหยัดด้วยรุ่นนี้อไหล่การซ่อมบำรุงดูแลไม่ยากไม่แรงไม่แพงครับ ก็ศึกษาหาข้อมูลได้ครับในแฟนเพจแฟนลับของ Camry ขับนะครับเข้าที่แฟนเพจ Facebook ได้เลยครับประสบการณ์ในการใช้แคมรี่ของแอดมินก็คือใช้อยู่ประมาณปีสอปีครับทนทานครับขับวันหนึ่งสองสามกิโลครับรับนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับยกตัวอย่างเช่นไปกับกรุงเทพหัวหินประมาณนี้ครับไปกันเกือบทุกวันนะครับฉะนั้นทนทานนะครับดูแลดีๆใช้กันได้ยาวกว้างขวางนั่งสบายแข็งแรงอึดถึกทนครับเช็คชมดูรถที่ เมืองทองธานีนะครับใครไม่สะดวกเดินทางเราจะส่งให้ท่านได้ถึงหน้าบ้านนะครับรับประกัน h ัน n d i รถสวยสภาพพร้อมใช้นะครับเอกสารคกบถูกต้องกฎีมายครับรถดีรถงามนำมาส่งให้กับสมาชิกที่กำลังหาเดิมใช้งานนะครับรถสวยหน้าเดิมให้เดิมนะครับจะโทรไปขอวิดีโอขายเพิ่มกด้นะครับใครที่สนใจนะครับเช็คชมได้ไม่สะดวเดินทางหรือกำลังหารุ่นนี้นะครับบอกแล้ว่าคุ้มแน่นอนนะครับร้อยความขลังนั่งสบายเรงรู้ดูดีเอาไปใช้งานกันต่อได้เลยนะครับสามารถจะสืบหาข้อมูล แล้วได้ครับในแฟนเพจรถขับของทำนห้นะครับเข้าที่แฟนเพจเฟซบุ๊กหรืครับมีคนที่ใช้งานอยู่จีนนะครับจะแอดมาต้องตรงกันให้กับสมาชิกได้อย่างแน่นอนครับคันน้อครับงแรงจากรยอะไรที่ไหนมีขอส่งรถเข้าไปติดสารได้ในแฟนเพจมะคลิปที่อยู่เขาก็เข้าไปขายอะไรกันในแฟนเพจในรถช่างครอยู่ในนั้นครับครอบครองอยู่ที่ไปก็มีคนมาช่วยตอบนะครับที่นี้อะไรที่ไหนสวยครับไม่มีคนร้ายการันตีโคงสร้างก้ามีมาหลังไฟฟ้าสบายหลังวป้ายแดงมีระ็อกชั้นหน้าประตูยครับแอร์แบ็กสี่ใบเซ็นทรอลแอร์ ชิกที่หาแน่นอนนะครับนานๆจะมีมานะครับกับรุ่นนี้หายเป็นน่ะ